เนี่ย มันก็เป็นธรรมเหรอเรียกโลกธรรม ภาษาพระเรียกโลกธรรมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็มาตรัสรู้เรื่องโลกธรรมนี่แหละกามโลกนี่แหละพระองค์มาเห็นกามโลกตามเป็นจริง ว่ากามโลกมันเป็นกำลังของโลกอะ ถ้าไม่มีเขากำลังสร้างไม่มี จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีสร้างความดีจะสร้างไร่สร้างนาสร้างเรือกสร้างสวนสร้างเงินสร้างทองสร้างข้าวสร้างของสร้างบ้านสร้างรถนี่ไม่ได้ จะต้องมีกำลัง กำลังของกามเนี่ยเป็นกำลังที่หนุนเนื่องทำให้เหนื่อยเหน็ดไม่เป็น กามมันมีราคากับราคะ ถ้าราคาก็คือมาหนุนเนื่องทำให้ครอบครัวมั่นคงเก็บเงินเก็บทองไว้เหนื่อยไม่เป็นปวดหลังปวดเอวขนาดไหน มันก็ทน เพื่อจะได้เงินมาเพื่อบำรุงหน้าตา อันนี้คือราคาเป็นตัวตั้ง คนไม่ตายโสตายสู่ตายทำตายเหนื่อยตาย หนักตาย แต่ก็ยอม เพราะถ้าได้แล้วฉันจะมีความสุข มีเงินฉันจะมีความสุขคนจะนับถือมีหน้ามีตาฉันจะกินอยู่รับนอนให้สบาย เห็นถ้าอ้วนไหม ถึงแต่เวลาเนี่ย เงินที่หาไว้ทั้งหมด สู้ไม่ได้เลย ไตก็วายหัวใจก็ล้มเหลวต้องปั๊มขึ้นมาใหม่ ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็ต้องเตรียมซ่อมกันอุตลุด นี่เห็นไหม พอถึงเวลานั้นไอ้ที่หาหามาเราคิดว่ามันจะมั่นคงจะป้องกัน เรานึกในใจเออมีเก็บไปหลายๆพอแก่เฒ่าเราจะได้กินให้สบาย กินไงเบาหวานความดันหัวใจก็ห้ามกินหมด เค็มอย่ากินมากนะไตจะพัง หวานอย่ากินมากนะหัวใจจะพัง ไอ้นี่อย่ากินมากนะตับจะพังไป หาหมดไอ้ที่ชอบชอบไม่ให้กินหมด ตับหมูตับหมาอย่ากินนะเดี๋ยว มันเป็นโรค เป็นโรคภัยไข้เจ็บระวังนะหาหมดไอ้ที่ชอบชอบไม่ให้กินหมด ไหนว่าอยู่แล้วเฒ่าแก่แล้วจะกินให้สบายใช่ให้สบายสบายเลยนั่งเดี๋ยวเดียวก็ปวดขาจีไตหา เฒ่าแล้วจะได้สบายเออเก็บเอาไว้กินตอนเฒ่าตอนแก่ดอก เฒ่าแก่จะได้กินให้สบายดู เฒ่าแก่จะมากินได้จะสบาย กินมาก ท้องเสียขี้แตกขี้แตนท้องอืดต้องไปขับออกอีก ท้องเสียก็ต้องไปกินยาธาตุอีก ก็ไหนว่ากินแล้วจะสบายอ่ะกินมากท้องอืดไม่ได้ต้องขับออกอีกไปหาหมอ ระวังมากเกินไปเอาขาดสารอาหารอีกเอา เอาไหนว่าเฒ่าแล้วกินให้สบายแล้วเอาคนนี้เอา อยู่ให้สบายอยู่สบายไงนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็อ๋อเอียงทางนั้นเอียงทางนี้เอียงขามาทางนั้นเอียงเอวมาทางนี้ตาแสนก็ยกขานี่เหมือนถนนตาทุกนี่ ยกขาหนึ่งยกแล้วยกอีกแม่งโง่อาจารย์ก็หมดเลยจะจบสักที <laughs> หิวข้าวไม่ได้ โอ้ย มนุษย์ไหนว่าเฒ่าแล้วจะมีสุขอ่ะเอาบ้านใหญ่ๆสวยๆราคาตั้งสี่ล้านแก้ปวดขาได้ไหมฮะอีพอ อีพอ บ้านแล้วง่ำๆนั่งเป็นทุกข์ โอ้ยโนไหนว่าอยู่ให้สบายนะโอ้ยบ้านแกสวยเนาะนาอยู่เนาะสวยหาอะไรกูปวดขาจะตายอ่ะตาแสนนะ เออ แล้วก็ทุกข์กับมันอีกลูกหลานมันจะเอากัน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยไอ้ไอ้เก้าแสนเก้าเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทป๊อดเถอะแต่ถึงจะเอากันไหนโน่ ไปทุกข์กับเขาอีกดูอ่ะ กามันเป็นอย่างนี้ มันห่วงมันหวงมันกังวลมันวิตกมันเร่าร้อนทุรนทุราย สำคัญที่สุดที่ตอนพลัดพราก เมื่อพลัดพรากจากของรักของชอบใจจะทุกข์มากที่สุดเลยมนุษย์ ตอนอยู่ ก็ยังเพลิดเพลินมัวเมาแต่เมื่อพลัดพรากจากไป หรือร่างกายจะพลัดพรากจากไป หรือเขาพลัดพรากจากเราไปก่อนเราพลัดพรากจากเขา ก่อน เอาเป็นทุกข์หรือเขานี่ นี่คือโทษของเขา การทั้งหลายต้องมีการพลัดพรากต้องมีการหวงห่วงอะไรอาวรณ์ต้องทุรนทุรายต้องดิ้นรนต้องรักษาต้องปกป้องต้องคุ้มครอง ต้องดูแลเหนื่อย ทั้งชีวิตนี่เหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งหมดแต่ได้ยินได้ฟังก็ยังพอรู้ว่ามันเหนื่อยเพราะใคร ใครเป็นคนสั่งกามเป็นคนสั่งกามเป็นคนให้หา กามเป็นคนที่ลากจูง เหมือนปลาไอ้เหมือนไอ้ปูที่มันมีก้ามมันมีกามกล้ามกามกล้ามมันใหญ่ๆมันหนีบ หนีบหนีบหนีบกดดันหัวอกหัวใจแน่นมัดเหนื่อยเหนื่อยทั้งชีวิต ชีวิตนี่มันเหนื่อยมากเพราะถูกบีบคั้น แต่ถ้าใครมกมุ่นก็มันมาก ก็จะมาสูงสุดนะวิ่งตามพอไม่ได้นะจะยุงยิงไปหมด ถ้าสมอยากมันก็เรา <laughs> ดีใจสักระยะหนึ่ง เหมือนกินยาบ้าเหมือนกินกระทิงแดงเหมือนกินกาแฟมีแรงเดี๋ยวหนึ่งแล้วเอาสู้ สุดอีกแหละเอาอีกแหละ ยุงอยู่นั่นแหละ ไม่มีจบมีสิ้นดอกเด็ก กามสนองไม่มีจบมีสิ้นเหนื่อยไม่มีจบไม่มีสิ้น ทุกข์ไม่มีจบไม่มีสิ้นทรมานไม่มีจบไม่มีสิ้น แล้วก็ยังหวังอีกโอ้ จะหาอะไรมากินเนาะให้มันปึงปังมันวะ ผู้หญิงก็ กินอะไรเนาะให้มันกระชับมันวะ ดูเถอะวะ ดูเถอะวะยุงอยู่แค่นี้แหละเหนื่อยอยู่แค่นี้ จะแต่งยังไงเนาะจะทำยังไงเนาะให้เขาอยู่คุณวะ เสน่ห์ยังไงเนาะจะผูกให้เขาอยู่คุณวะ เหนื่อย เนี่ยทรมาน เลย พอจะพลากจากไปจะจากไปเอาเป็นทุกข์อ่ะ โหยหาแหละเขานี่ มนุษย์เลยยืนไม่ได้โดยตัวเองสักที เลยพิงอยู่ตลกามทั้งหลายเหมือนไอ้ไม้มันพิงกันอยู่ พอมันล่มปุ๊บไม้อันหนึ่งมันจะล่มตามเลยไม้พิงกันน่ะ มันพิงได้เพราะไม้สามง่ามมันพิงกันอยู่ พอดึงออกง่ามใดมันจะล่มคลือเนี่ยเหมือนเหมือนไอ้จุงพุ่งจุงพุ่งแต่ก่อนนี่เขาอะไรขาจุงพุ่ง สามขาเนี่ย กามทั้งหลายเหมือนสามขา จุงพุ่งจุงพุ่งดึงขาใดขาหนึ่งล่มแล้วนี่ระนาดเลยเนี่ย มันจะทุกข์งั้น อีตรงที่มันล้มล่ะคนไม่ได้ดู แต่วิทจุงพุ่งจุงพุ่งจุงพุ่งวิทน้ำเข่านาเขาเรียกจุงพุ่ง ไม่รู้กระโซ่ก็ไม่จุงพุ่งก็มี กามทั้งหลายเหมือนมันนั่นแหละ ถ้าดึงออกมาปุ๊บโครมมันโงยเขาเรียกโงย มันล้ม ใจเสียเสียใจกันนี่ไหม พัดพรากจากของรักของชอบใจ ทุกอะไรก็ไม่เท่าจากที่เสียไปเลยสิ่งที่มีอยู่เลือกสวนไร่นาบ้านเรือนรถลูกหลานไม่เท่ากับคนที่เสียไปเลย ไม่เท่าผัวที่เสียไปเลยเมียที่เสียลูกที่เสียไปเลยพ่อแม่ที่เสียไปเลย น้อย โลกทั้งโลกมันดับมืดหมดนะครับนี่ พอไปเสียใจในสิ่งที่พรากจากไปพัดพรากจากไปเป็นทุกข์ ถ้าคนรู้ไอ้นี่มันธรรมดาเนี่ยเราต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง แม้แต่ร่างกายก็ต้องพัดพรากจากกันไป จากร่างกายดีๆ สนุกสนานเพลิดเพลินเนี่ยไปไหนก็ ดีอ่ะเดี๋ยวนี้ยาเป็นหอบๆเหนื่อยทั้งชีวิต และคนที่เรารักเขาจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ ของเรารักร่างกายมันก็ยังไม่อยู่กับเรา แล้วคนรักจะไปอยู่อะไรนักหนาล่ะ ยืมมาใช้ แล้วก็วางไว้ในโลกอันนี้ เตรียมวางไว้เตรียมวางซะก่อน ที่เขาจะบีบจมูกให้วาง รู้เท่าทัน ทุกข์มันก็วางได้ตรงที่วางนั่นแหละ ไปถือมันก็เป็นทุกข์ พอไม่ถือมันก็มีอยู่ของมันอย่างนั้นน่ะ มันมีอยู่อย่างนั้น ใครไปให้ความสำคัญนั้นมากก็เหนื่อยมากใครไม่ให้สมสำคัญกับมันมันก็ไม่มีเหมือนก้อนหินมันมีอยู่ไปถือมันก็หนักพอวางมันก็เบา ถ้าหัดวางมั่งมันก็จะดีว่ะ กามทั้งหลายก็เช่นเดียวกันรู้จักวางบ้าง อยู่กับธรรมชาติบ้างอยู่กับตัวเองบ้างอย่าไปหวังอะไรกับอื่นมากเกิน คนจะมีความสุข สุขอื่นยิ่งความสงบไม่มีไม่ใช่กามเป็นกามสุขมีอยู่กามสุขแต่เป็นสุขที่จะต้องชดเชยชดใช้สนองตอบ แต่ถ้าไม่สนองตอบก็เป็นทุกข์ ก็มีแค่นี้ เหนื่อยทั้งชีวิตที่จะต้องสนอง ต้องเสนอต้องสนอง เหนื่อยทั้งชีวิต ที่จะต้องหาบำรุงบำเรอเขา กามตัณหาในใจมนุษย์ มันมีอยู่ที่ดำริของมนุษย์นะดำริมันถึงเกิดไม่ดำริมันก็ไม่เกิดดำริก็คือตรึกนึกคิดถึงมันมันก็เกิดไม่ตรึกนึกมันก็อยู่ของมันงั้นนะ มันไม่ทำร้ายใครหรอกแต่ไปปลุกมันมันก็ขึ้น เหมือนเขาเคยปลุกพระปลุกพระปลุกผีเห็นไหมเขาทำพิธีแต่ก่อนนี่ รุ่นเก่านี่เขาเรียกว่า เมสีเมสีเนี่ย เขาเข่าเมสีกระด้งนางกระด้งเอากระด้งมาวางแล้วก็เอาผู้หญิง หนุ่มสาวๆเนี่ยมันแล้วก็เอากระด้งวางแล้วก็จับกระด้งแล้วก็โต๊ะทุ่งทุ่งโต๊ะทุ่งทุ่งเรียกเรียกผีเรียกผีกระด้งมาเขา พอเขาขึ้นมาก็ เอากระด้งไปไล่แถกเขาเหมือนกันน่ะกามทั้งหลายเหมือนผีนางกระด้ง เอาพอกระด้งโต๊ะทุ่งทุ่งมาโต๊ะทุ่งก็ผีเข่าขึ้นมาพอเข่าขึ้นมาก็เอา กระด้งไล่แถกพอผีออกขึ้นมาเหนื่อย กามทั้งหลายก็เหมือนกัน ผีกามออกไปก็ ก็แค่นี้ ผีนางกระด้งออกแล้ว ผีนางกระด้งก็เหมือนกามนะ พอโต๊ะถึงถึงก็โต๊ะถึงถึงถ้าตีโทนน่ะแต่ก่อนนี่ เขาเมสีก็ว่าเมสีเรือน น่าขำนะพิจารณามันเหมือนกามเลยหานี่ว่ะ วิ่งเหนื่อยเปล่าพระแทกเด็กน้อยก็วิ่งให้แทกทั่วไป รู้จักแทกไหม แทกคือกระทุ่งกระแทกนั่นแหละ เอากระด้งไปเที่ยวกระแทกคนหนึ่งกระแทกคนนี้บ้าเหมือนกามทั้งหลายก็วิ่งกระแทกตรงหนึ่งกระแทกตรงนี้มั้ง เหนื่อยไหมแล้วก็เหนื่อย แล้วก็เหนื่อยอ้าวผีออกแล้วนี่ออกแล้ว เสร็จแล้วนี่ ดูเด้อวะดูมันไม่สีมันเขาวะเคยเห็นไหม แต่รุ่นนี้เห็นไหมไม่รู้อีนางเคยเห็นไหม รุ่นเรานี่เห็นรุ่นตาแสนนี่เห็นตาเจือนี่เห็นเนี่ยตาเกี่ยวนี่เห็นแววนี่ก็เห็นไอ้แววก็เขามั่งแต่ก่อนผีนางกระดงบ้านแม่ใหญ่พุ่มไปแววไปโต๊ะถึงถึงก็โต๊ะถึงถึง ว่าขำ ข้างบ้านแม่ใหญ่บูนะเขาจะเข่าบ่อยแต่ก่อนแล้วนั้นเขาเล่นกัน เนี่ยคือกามมันก็เหมือนกับผีเนี่ย เข่ามาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ไปไปก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่บนเข่าแล้วแม่ มันมืดมนอนธการหมดแหละผีนางกระด้งเขา ผีขามเขา โอ๊ย คือบ้าเว้ย น่าหัวเราะว่ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติยุโนสุขังภาลัง